ฆ่างูฆ่ากิ้งก่า
อืม
ไก่จากตรงกลาง
EP 3ก็ไม่รู้ทั้งหมดมี12 EP นะคะ
ทุกคนยังไม่มูฟออนจาก EP 3
แฟนไหมไม่ได้ขับครับไม่ได้ นั่งข้างกันเฉยๆครับ
เฮ้ยชายกลางกินอะไร <coughs> ที่ชวนจับ
ทีนี้ชายกลางเขาเริ่มลงอันนี้นะ sorry กันแล้วนะ
ใช่
โอ้ทุกคนไปตามน้องวินด้วยนะครับ
ภาคภูมิใจมาก
ฝ
ลงคลิปเต้น
ฝากน้องวิน
ากเพื่อนไว้หน่อย
ฝากเพื่อนหน่อยเร็ว
ฝากเยอะนะ
จริงๆก็มากันสองคนครับแต่ทีมงานขอติดรถมาด้วย
ไม่ได้ขายเลย ไม่ได้ขายเลย อะไรนะ
จริงๆก็อยู่แค่สองคนแล้วก็มี
อ๋อฉัน
เสี่ยดำขับรถให้แล้วก็ทีมงานขอติดรถมาด้วย
ขอติดรถครับขอโทษครับ
ขอแบบลงระหว่างทางอะไรประมาณนี้
ฟ้าบอกเกี่ยวอะไรกับกูวะ
จริงๆอยู่แค่สองคน
เข้าสู่กำแพงเพชร
ใครอยากรู้จักป้าดำนะฮะสแกนมาก่อนจ่ายมาก่อน
ป้าดำบอก
เหรอ
ขอไม่ออกสื่อได้ไหม
เป็นตัว secret ตัว secret
ใส่อยู่เงียบๆแหละ
อย่าแซวเยอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยววันที่10เราจะได้เดินไปงาน
อ๋อ
กูไม่ขับรถให้พวกมึงละ
ทุกคนต้องควรมารับ boatoat เลยนะครับปาไปขับให้แล้ว
เข้าสู่กำแพงเพชร
อยากดูเบื้องหลังเบื้องหลังเราจะมีปะ
เบื้องหลังซีรีส์เหรอ
ใช่
จะมีไหมนะ
อยากให้มีไหมนะ อยากให้มีหรือเปล่าถ้าอยากมีเดี๋ยวสั่งไอ้นี้ยุ่นมิเชลตัดให้
พี่เชื่อเวลาตัดซีรีส์
ตอนนี้พนักงานบริษัทไม่พอนะครับเราต้องเอานักแสดงมาช่วยกันตัด
เพชร7โร
วันนี้ไปงานขอบคุณสื่อครับแล้วก็ ทำคอนเทนต์ของสื่อแต่ละ สำนักสื่อ หลายสื่อเลยวันนี้ตั้งแต่โบ๊ทมาตั้งแต่ 7:30 เนาะ 7-8 โมงเนาะ
7:30
ขอบคุณสื่อที่น่ารักทุกสื่อนะฮะ
รักสื่อเลย
มิงกะลาแบนมิงกะลาบานมิงกะลาแบนเนี่ยมันจะ
มิงกะลาแบน
เริ่มสลวนละ
ภาษาไหนวะ
เริ่มอ่อน
Teacher Boat Teacher Boat and Student Oat
I student
ว้าย
เป็นกำลังใจ
บทเรียนต่อไปจะเป็นยังไงคะ
บทเรียนต่อไป
จะเป็น
ยังไม่จบอีกเหรอยังไม่หมดอีกเหรอ
จะสอนไปเรื่อย
พี่อยู่ไม่เห็นดิ
ตีนะฮะ ดีเจโบ๊ทไปไหน
ผมอยู่ไม่เห็น
วันนี้ดีเจโอ๊ตหยุดงาน
หยุดงาน
ไม่มีเครื่องมือในการเป็นดีเจ
ไม่แน่
ที่ไหนเนาะ
อ๋อหัวมากหัวมาก
ดีกว่าว่า
นี่ปะ
ใช่ผมมา
ตอนนี้เราก็จะส่งโบ๊ทแล้ว
แต่ว่าหมุนอยู่ข้างนอกนะหนูลงได้เลยปะ
เดี๋ยวลงเลยก็ได้
นี่ บันไดก็มีตรงนู้นแต่ไม่รู้ว่ามันขึ้นตรงไหนได้บ้าง ไม่เคยมาตรงนี้เหมือนกัน
อันนี้คือมาเอพอดดิ้ง
เอาละฮะตอนนี้เป็นช่วงนาทีทองนะครับใครอยู่ MRT หรืออะไรแล้วได้เจอโบ๊ทก็สามารถพูดคุยได้กับโบ๊ทได้นะฮะ
บอกเลยสถานี
ให้กูอยู่อย่างเป็นสุขเถอะ
นาทีทองฮะ
พี่จอดตรงนี้แล้วกันนะ
ได้ครับ
นี่คุณหนูไม่ไปส่งผมที่บ้านด้วยเหรอครับ
เพราะว่ามันย ออกไปนะหนู
อ้าวเหรอ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าจริงๆตามหมุดยังไม่ถึงเลยครับ
อ๋อนี่คือไม่ใช่สถานี
อ๋อได้
ใช่ใช่เหมือนอันเนี้ย
สถานีนี้
สถานีอะไร ไม่บอก
สถานีพี่โบ๊ทจะไปออกกำลังกาย
สถานีเอลมาร์
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
อืม เดาไม่ถูกเลยดิ
อย่า spoil ดู ไม่ spoil ไม่เคย spoil ใดๆทั้งสิ้น
เขาเป็นไรอ่ะ ไม่ใช่กลับมาเป็นนัก
พี่โอ๊ตอยู่นี่ค่ะลูก
คนที่ดีเด่น
โบ๊ทโอ๊ตจ้ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
ไปไหนกลับบ้านนะฮะซินเจ้า
33 แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ดูหน้าเฮียหน่อยเซเว่น เฮียกำลังกังวลว่าต้องขึ้นรถตรงไหน
งง
เนี่ยแล้วมันก็จะไปชันชลาพอดีถูกไหมหนู
อ๋อข้างตรงนู้นตรงนู้นโอเค ใช่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวพาสกรไลฟ์สดอยู่ส่งให้แม่ดูก่อน
ดอมบ้าน
อุ้ย
ฝากด้อมบ้านด้วยนะครับ
คนเข้าดู1,400เลยนะ
ฝากด้อมบ้านด้วย
เยอะขึ้นทุกวันเลยอ่ะ
ด้อมคู่
จะร้องไห้
ด้อมคู่นะเรามีด้อมคู่นะ
ก่อน
ใช่
แต่เดี๋ยวจะลงให้ทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวกลัวบินนะสิ ไปแล้วว่าพี่โบ๊ทไปแล้วบ๊ายบายพี่โบ๊ทกันหน่อยเลยพี่โบ๊ทบ๊ายบาย
บ๊ายบายเธอ
พี่โอ๊ตให้พี่โบ๊ทลง
บ๊ายบาย
ไปก่อนไปก่อนก่อนก่อน
เอ้ยเฮียอะไรเนี่ย ไปแล้ว เราจะส่งโบ๊ทกันแล้ว ผมพังหมดแล้วในวันนี้ทั้งวันอ่ะ อุ้ยเห็น <laughs> ได้เห็นได้แหละ ส่งโบ๊ทกันแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปกัน
เจอกัน ไปถึงแล้วบอกถึงแล้วบอก
บ๊ายบายเจอกัน
ไปแล้วนะครับ ต่อไปก็รถเราก็สามารถนินทาคุณโบ๊ทได้แล้ว เดี๋ยวผมลงรถไปเขาก็นินทาผม ใครลงรถก่อนจะถูกนินทาคนแรก
จะมีหน้าฉันอยู่ไม่ได้นะ ฉันส่งให้แม่ดีกว่า
ไปกันนะฮะ
ฉันเหมือนซาแซงตอนนี้แอบอยู่ด้านหลังจอ
สรุปหนูลงไหนลูก
ปิดเสียงก่อนได้ไหม พอรู้
พิมพ์ไป
ได้พูดได้
พิมพ์ว่าแม่สมใจ แม่สมใจอาหารอะไรวะ อาหารนิสานอะไรวะ ขอมือถือพิมพ์แมปได้ไหม
เดี๋ยวฉันพิมพ์ให้
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยวนะ
ช็อกวิวก็ได้นะครับง่ายๆเลย
อ๋อช็อกโกแลตช็อก
ตรงข้ามช็อกวิวอะฮะ
ป๊าป๊าไม่รู้จัก
ตรงข้ามช็อกโกแลตวิวออกทางเสรีไทยอะปะ
โอเคไม่เปิดนะ
ครับผม ส่งแฟนแล้วต่อไปส่งตัวเองกลับบ้าน
อ๋อจะไปช็อกโกแลตวิวเหรอ
ตรงข้ามอ่ะมันพี่เมียวเดี๋ยวผมเขียนนะ
เอ้า
เพราะว่ามันเข้าไปในซอยมันเข้าลึก จะได้ไม่ต้องวนเยอะด้วยพวกเธอทำงานกันต่อ
ใช่ค่ะ แฟนคลับรอนิดนึงนะให้หลังบ้านกำลังทำงานอยู่ค่ะ
แป๊บนึงนะครับให้เวลาพี่ยุทธตัดต่อซีรีส์ด้วย
ใช่
พี่ยุทธยังตัดไม่เสร็จเลย
กินอะไร กินอะไรแล้วจ้าเธอจะได้งามแสนงาม
เนี่ยว่าบาป
เออ
อุ้ยเธอ
ลูกฉันจะถึงบ้าน
ชื่อบ้านฉันขึ้นในแมปด้วย แต่ไปเส้นทางนี้แหละครับแต่ว่าจอดหน้าปากซอยก่อนเข้าปากซอย
บอกแล้วกันเปิดไปเรื่อยๆ
ได้ฮะ
ไม่ลืมอะไรเนาะละเอียด
ไม่น่าเหลือปิดดีกว่าเนาะพี่เนาะ
เธอจะมืดเปล่า
แล้ว
ไม่มืดไม่มืดพี่
เธอจะมืดไหมหน้าเธออะ
ฮะเปิดปิดครึ่งนึงเหรอ
แต่เมื่อ กี้มันมืดที่บอส
อ๋อ
ได้เหรอ
พอไหม
ได้ได้เมื่อกี้มันสว่างวาบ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  ฟองชุยฮัลโหล สินเจ้า ช่วงนี้ได้สดบ่อยหน่อยนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันโตแล้ววิ่งไปไหนพี่ต่ายตีแบบไหนนะวันนี้ผมเตะบอลนะเดี๋ยว
แล้วไป
วันนี้เราพ่อ
หรือว่าหนูลงเขาใช่ไหมลูก
ตัดไม่ได้ไม่เขาอะมันจะเป็นมันเป็นเส้นนั้นแหละแต่ว่าลงก่อนเข้าซอยบ้าน
อ๋อลงโอเค
เพราะว่าถ้าเข้าไปซอยบ้านผมก็ลึกลับนิดนึง
อ๋ออันนี้คือไปกลับบ้านเนาะ
ใช่แต่ว่าส่งผมหน้าปากซอยเสร็จอะแล้ววนไปอีกหน่อยส่งเฟรมได้เลย
ใช่ใช่
ไม่วนด้วยซ้ำ
ตรงอย่างเดียวส่ง
แล้วทำไมน้องไม่ไปร่วมชะตากรรมด้วยกัน
อ๋อพี่ต้องมาชมต่อเหรอ
ฮะ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แกล้งน้อง
ยังไม่ได้ตัดผมเลย อาทิตย์ได้หรือยังนั่นสิเมื่อไหร่จะวันอาทิตย์นะ เมื่อไหร่จะวันอาทิตย์เหมือนกัน ถ้าพรุ่งนี้อาทิตย์เลยก็บอกเลยทุกคนไม่ได้ดูเพราะว่า ยังไม่ได้ react เมื่อก่อนคนดูอะไรนะแค่สิ่งที่หลักพันขอบคุณนะครับ
พรุ่งนี้ลง reaction นะ
จริงเมื่อก่อนหลักสิบตอนนี้หลักพันคือดีใจมาก จริงๆปิดดีกว่าสว่างบ้าไป
พรุ่งนี้ลง reaction EP 3นะครับ
พรุ่งนี้เราจะลง React EP 3นะฮะที่ทุกคนได้ดูไปแล้ว ข้างหลังผู้หญิงคือใครอ๋อไม่ใช่ผู้หญิงครับเป็นผู้ชายใส่วิก
เฮ้ย
ตีแบดกันนะตีไหนฮะ
อ๋อ คุณแม่ดูอยู่คุณพี่ดูอยู่
แม่ดูอยู่นะปิดไฟทันที
<laughs>
แม่มันมีโหมดเปิดไฟนะคือมันเรียกว่ามันต้องแบบเปิดโหมดประวานอะไรเงี้ยมันจะมีโหมดเปิดไฟนะแม่
คนละโหมดกัน
แซวเล่นนะฮะ อ่ะตอนนี้แสงก็ใกล้หมดแล้วแต่เดี๋ยว ระหว่างที่ ผมไปนะฮะก็รอเจอเฮียสอนได้เดี๋ยวเฮียสอนก็จะไลฟ์สดถ้าถึงที่พัก นะครับ ไลฟ์รถระวังปิวนั่นแหละผมกลัวเหมือนกันก็เลยว่าจะลงก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใน ไลฟ์ผมวันนี้ถ้าเตะบอลเสร็จแล้วมีแรงแต่ว่าถ้าไม่มีแรงก็ไว้เจอพรุ่งนี้ครับแต่ว่าเจอโบ๊ทได้ในคืนนี้นะครับทางช่องยงหยุด ขอบคุณคุณฟรานซ์ด้วยนะครับที่ส่งของขวัญไปเจอกันครับ See you soon in this day
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
บ๊ายบาย เจอกันนะเอาเข้าปุ๊บไปแล้วมานานแล้วไงมาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
เฮ้ยฝากด้อมคู่ด้วย
แล้วเจอกันนะครับฝากด้อมคู่ด้วยเดี๋ยวผมโพสต์ลงนะฮะในสตอรี่บ๊ายบายครับ ขอโทษไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่